ก็วันนี้มีเวลาว่างครับผมครับเลื่อนเพจตัวเองไปเขาก็ไปเจอโพสต์หนึ่งก็ตกข่าวมานานครับผมอะไรนะเขาทำอะไรกันเนี่ยมาดูครับทีนี้ ที่เราเขียนไว้ว่าก็คือครับ สาม dB ข้างล่างเรามี สามถึงหก dB คือหรือแล้วแต่ตู้อย่างเงี้ยทีนี้เรามาดู ข้างล่างก่อนว่าคอมเมนต์อะไรบ้างต้องเพิ่ม หก dB ถ้า หนึ่งร้อย dB สองใบก็เป็น สาม สาม dB บวกหนึ่งโอ้โหถือว่าเยอะเห็นเขาลาม่ากันเยอะครับเพราะอะไรครับวันนี้ผมก็เลยมาจับกราฟให้ดูครับผมครับ ถือว่า เป็นหนึ่งอันที่เราทำไปแล้วก็มีลาม่าครับผมครับ <laughs> คือต้องเข้าใจว่าทฤษฎีแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันถึงแม้จะเรียนมาทฤษฎีเดียวกันครับแต่งานปฏิบัติเนี่ย กับทฤษฎีเนี่ยมันไปคนละทางทุกคนต้องเข้าใจว่ามันไปคนละทางครับอย่างเช่นผมตั้งตู้อย่างเงี้ย ถามว่าบวกไหมบวกแน่นอนครับสามถึงหก dB ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมแต่ถ้า ตู้ตั้งผิดวิธีอะไรมาเนี่ยมันอาจแค่สาม dB ครับแต่ตั้งตู้เงี้ยรับรองว่าห้าถึงหก dB มาแน่นอนครับผมครับในคลิปนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ในคลิปครับในก็ได้ถือว่าคอมเมนต์เยอะมากครับเยอะมากนุ่นครับ เยอะมากจริงครับผมเยอะมากจริงทำให้เกิดกระแสดราม่าแล้วก็เกิดมีการทะเลาะกันครับผมครับผมก็เพิ่งมีเวลามาอ่านแล้วก็เออ ทำคลิปไปดูดีกว่าเพื่อจะได้อ๋อทุกคนแล้วก็เข้าใจไปพร้อมกันทุกคนครับผมครับปะเรามาลุยกันครับวันนี้ครับผมครับอยู่ตู้หน้าเปิดของผมนะครับตัวนี้หน้าเปิดของผมครับเนี่ยทีนี้เราจะเปิดไปดูครับผมครับ เนี่ยตอนนี้ผมเปิดที่หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบหนึ่งใบ ที่ที่ขั้นแรกทุกคนต้องมารู้จักอ่านอ่านมองเส้นก่อนอ่ามาครับมามาอ่านมองเส้นกันว่าเป็นยังไงครับผมครับ เนี่ยเส้นใน Smart Light เนี่ย มันจะเป็นเส้นละสาม dB นะครับเนี่ย สาม dB สาม dB ครับผมช่องหนึ่งเนี่ยคือ สาม dB นะครับผมครับช่องละ สาม dB ทีนี้ตอนนี้ผมเปิดอยู่หนึ่งตู้ ทีนี้ผมจะเปิดอีกหนึ่งตู้เข้าไปครับ ปึ๊บ สองตู้อ่าครับ เห็นไหมครับสองตู้เพิ่มกี่ dB ครับ เรานับช่องนะครับเนี่ยช่องนี้ช่องนี้ไหมครับ นี่ครับนี่ช่องนี้ก็ ห้า dB หก dB ครับแล้วแต่บางช่วงความถี่นะครับบางบางช่วงโดดมันก็ขึ้นไป หก dB บางช่วงที่มันอาจจะเฟดกันได้อาจจะมี ห้า dB ครับผมครับทำไมต้องเฟดกันครับตู้ยิ่งหลายใบยิ่งมีโอกาสเฟดกันเยอะหรือแม้เราตั้งตู้ผิดทางเนี่ยก็เฟดกันได้เหมือนกันครับอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับผมหันหน้าหันหน้าดอกออกจากกันครับทีนี้ ได้กราฟนี้แล้วครับทีนี้ผมจะมาหันหน้าพอร์ตลมใกล้กันว่าจะเป็นยังไงครับผมครับไปลองพิสูจน์ครับผม ว่าการตั้งตู้จะมีผลต่อ dB เราหรือเปล่าตู้ตู้ตู้ไปก่อนเอาตั้งตั้งแต่ละสูตรอ่า อ่ะ ที่เรามาดูว่าตั้งตู้ผิดสูตรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงครับผมมันจะเพิ่มให้เราไหม เหนื่อยดิพี่น้องเลยเหนื่อยอยู่ครับทำคลิป ปึ๊บ ก็ยังเป็นหกอยู่นะครับแต่ก็มีบางบางจุดที่มันเสียไปไหมครับ เนี่ย หน้าตู้อาจจะได้หกนะครับแต่ถ้าตั้งตู้พิสูจน์เนี่ยถ้ามันเฟดกันปุ๊บเนี่ยด้านข้างเบสจะหายนะครับนี่มันต้องแลกกันมาครับผมครับเราจะลองแต่ขั้นตอนครับ อยากให้ทุกคนเห็นจะได้อ๋อกัน ทีนี้พอร์ตลมเข้ากันปึ๊บ เฮ้ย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  ได้เลย ทีนี้ทุกคนมาดูว่าพอร์ตลมเข้ากันเกิดอะไรขึ้นครับผมครับ นี่ครับความถี่มันก็จะ เปลี่ยนไปเลยไหมครับเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับจากที่เราได้เส้นเมื่อกี้เนี่ย เส้นใหม่ก็เปลี่ยนเลยนะผมจะ enter เซตตัวนี้ไว้แล้วก็เปิดสองใบดู เห็นครับแค่เรา กลับตู้กันนะครับความดังเพิ่มจริงแต่ได้ความถี่ตรงไหนเพิ่มตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ เห็นครับตรงนี้ครับผม ช่องเล็กเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับอย่างต่ำก็ ศูนย์จุดห้า dB ศูนย์จุดห้า dB ก็ถือว่าเยอะมากระดับเสียงครับผมครับเห็นไหมครับแค่เราตั้งตู้แบบ คนสูงเงี้ยเสียงก็หาได้ครับสองละตั้งตู้แยกกันมาดูมันตู้แยกกันเงาตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ อ่า พอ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 แล้วมาใส่ดูสักแล้วเออ เห็นไหมครับมาดูตรงนี้ครับ ตั้งตู้แยกกันทุกคนเห็นไหมครับ เส้นตกแล้วเห็นไหมครับถ้าตู้หลุดจากทฤษฎีเมื่อไหร่เนี่ยจะมีเส้นกราฟตกทันทีไหมครับตกมาแล้วครับทีนี้ผมจะวัดแต่ละใบดูว่ามันเพิ่มหก dB ไหม หนึ่งใบครับหรือ สองใบล่ะ นี่ก็ยังเพิ่มหกอยู่แต่ทีเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีจุดบอดเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับหลายคนไปเดินหน้าเวทีหมอลำครับเวลาเราเดินเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยจะมีจุดบอดมากขึ้นครับผมครับทีเนี้ยทำไมถึงบอดทุกคนรู้ไหมครับเพราะว่าสมมติว่าเรายืนตรงเนี้ย ตู้สองฝั่งเนี่ยตู้สองฝั่งเนี่ยมาถึงเราด้วยกันเวลาเดียวกันทีนี้ถ้าผมขยับไม้ล่ะ นี่ขยับไม้มาโซนนี้ครับผมนี่ โซนเนี้ย ก็คือผมนั่งอยู่เห็นไหมครับตู้ตัวเนี้ยมาถึงมาถึงผมก่อนตู้ใบเนี้ยมาถึงช้ากว่าเห็นไหมครับก็มีจุดเฟดมาดูกันว่ามันเฟดกันหรือเปล่าด้านข้างครับผมครับ เห็นไหมครับจากที่เราเมื่อกี้เนี่ยเราวัดตรงกลางครับตรงเนี้ย มีทีนี้พอเราขยับไมค์ปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยจุดเฟดตรงนี้มันหายเห็นไหมครับจุดนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า dB หนึ่งจุดห้า dB ก็คือ ผิวเราสัมผัสได้เลยนะครับผมในความเป็นจริงครับเนื้อเสียงเบสเนี่ยก็เราสัมผัสได้เลยครับผมครับ เฮ้อเมื่อย เข้าใจป่ะเนี่ย อ่าเห็นไหมครับผมครับก็ หลายคนก็หลายทฤษฎีครับผมครับแต่เราก็พยายามถ่ายทอด ปฏิบัติจริงให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับเพราะว่าแต่ละคนก็คิดแตกต่างและคิดไม่เหมือนกันครับผมครับทุกคนต้องเข้าใจว่าทฤษฎีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมครับคือคนละแบบแหละแต่ผมก็คิดแบบหนึ่งคนอื่นคิดแบบหนึ่งอยู่ที่เราจะ ประยุกต์ทฤษฎีนั้นไปใช้ยังไงได้ถูกต้องได้ถูกทางนั่นเองครับผมครับโอเคประมาณนี้ หก dB สาม dB ที่ดราม่ากันก็ดูคลิปนี้จบน่าจะออกกันแล้วครับผม